ก็ได้เรียนไปบ้างแล้วนะเป็นหลักสูตรสั้นๆครับว่าจริงๆในหลักสูตรเนี่ยมันก็สัก12 ชั่วโมงเป็นหลักนะครับ ก็ถ้าเรา ค่อยๆเรียนรู้ไปนะเพราะว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่สภาคนพิการทุกประเภทในประเทศไทยเนี่ยเขาทำร่วมกับกสทช.แล้วก็มาจัดให้กับสมาคมคนพิการ ที่อยู่ในสภาคนพิการทุกประเภทในประเทศไทยก็จะเป็นหลักสูตรที่มันสั้นๆพอที่จะเราได้เรียนรู้ โดยภาคบังคับเล่าให้พวกเราฟังเล็กน้อยเพราะว่าอาจารย์คงสอนหรือเล่าให้พวกเราฟังบ้างแล้วเนี่ยนะครับ รุ่นหนึ่งของเราเนี่ยได้ประมาณสัก 4,500 คนโดยประมาณ รุ่นหนึ่ง50 คน เริ่มต้นนี่ก็จะเริ่มที่กรุงเทพที่โรงแรมเนี่ยสัก4 รุ่นจริงๆตั้งใจว่าจะสัก10 รุ่น ยังนั่งบนกระดาษอยู่เมื่อสักครู่นี้คนพิการกรุงเทพมันน้อยจริงนะแล้วกรุงเทพเราปริมณฑลด้วยนะ น้อยจริง ตั้งใจว่ารุ่นละ10 คน50 50 10 รุ่นก็500พอล็อตแรกเนี่ยต้องทำให้แล้วเสร็จก่อนวันที่31 ธันวาคมจริงๆหัวหน้าทีมเขาคือคุณกิติพงษ์เนี่ย เขาไปรับปากว่าจะทำให้แล้วเสร็จให้แล้วเสร็จ22 รุ่น ภายในวันที่15 ธันวาคม 2565เลยนะครับไม่งั้นม้วนเงินจะค้าง เราฟังอย่างนี้นะครับก็ อาจจะฉุกละหุกนิดหน่อย เขาไปรับงานกันมาหรือสภาเนี่ยเขารับงานกันมาตั้งแต่พฤษภาคม เราก็ผูกขักที่เราไม่สามารถจัด เอาคนมารวมกันอย่างนี้ได้ก็รอให้ห่างๆไม่เฉพาะคนที่มาอบรมกับผมเองก็โควิด2 รอบ ตอนนี้ก็พอใช้ได้แหละภูมิต้านทานสัก6,000 7,000อะไรคล้ายๆนี้นะครับก็หมอก็บอกว่าเดี๋ยวรอวัคซีนใหม่แล้วไปฉีดก็นี่ก็ตั้งแต่รุ่นนี้รุ่นที่1ก็เป็นรุ่นเริ่มนะครับแล้วก็ในเอกสารที่ผมถือมาวางไว้เนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าเขาแบ่ง ลองไปอ่านดูแบ่งงานออกเป็น2 ส่วน ภาคบังคับของกสทช.เนี่ยอันที่1เนี่ย ต้องพูดเรื่องกฎหมายให้เขาก่อน กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับระบบดิจิตอลเนี่ยนะครับก็ทาง อาจารย์ยุทธกับทีมงานก็คงรวบรวมออกมาให้พวกเราได้อ่านแล้วก็อะไรนะ P อะไรนะ
PDPA ครับ
PDPA มันห้ามยังไง ครับมันห้ามยังไงวันนี้ถ่ายรูปเนี่ยกำลังถ่ายเนี่ยผมอนุญาตให้ลงไม่ได้นะติดคุกครับ คล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วพวกเราเนี่ยชอบจังเลย โดยเฉพาะพวกเราคนพิการเนี่ยนะแหมงานจบจะไปเห็นถ่ายรูปศพเข้ามาเลย คุกเท่านั้นละจากนี้ไปนะครับคุกเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้น พอหมวดแรกเนี่ยพวกเราต้องตั้งใจสนใจนิดหน่อยแล้วถ้าเข้าไปดูใน ผมก็เพิ่งได้นั่งอ่านอยู่เมื่อสักข้างหลังเนี่ยนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยเข้ามาเข้าหลังบ่ายโมงหลังกินท่านกินข้าวอาจารย์กำลังสอนผมแวะเข้ามานิดหน่อย แล้วก็เพิ่งหยิบเข้าไปนั่งอ่านเขาห้ามอะไรบ้างเราไปอ่านดู แล้วกระซิบดังๆนะว่าถ้าอยากรู้ว่าเขาห้ามอะไรก็เข้าไปในดูไปในพรบเนี่ย PDPA เนี่ยเขาห้ามอะไรบ้าง นี่เป็นเรื่องอันหนึ่ง แล้วก็อันที่สองเนี่ยจริงๆเขา ให้สอนคอมพิวเตอร์เบื้องต้นด้วยซ้ำนะผมก็ให้อาจารย์เขาแนะนำเรื่องคอมพิวเตอร์เบื้องต้นอันที่สองนะครับ กับเรื่องการใช้ระบบสมาร์ทโฟนมันสมาร์ทโฟนอยู่แล้วแหละ สมาร์ทโฟนเขาบอกว่ามันเล็กแต่คุณภาพมันใหญ่ มัน smart นะครับก็ลองดูไอ พวกเราก็ลองเรียนตามไปดูแล้วก็อันสุดท้ายนี่ก็อยากให้เขา เริ่มต้นที่อยากให้รู้จักว่าออนไลน์มันคืออะไรแล้วถ้าเราจะขายออนไลน์ต้องทำยังไงแล้วเราเดี๋ยวค่อยเราค่อยมาต่อยอดว่า ผมว่าในทีม8ท่านที่มาวันนี้นะครับมีทีมที่เขาขายออนไลน์อยู่แล้วเดือนหนึ่งหลายแสนอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำโครงการเติมเต็มลงไปในโครงการ ที่เราจะเอาเฉพาะคนที่สนใจจริงๆที่อยาก เข้ามาเรียนรู้เรื่องของการค้าออนไลน์ไม่ใช่อะไรก็ค้าไปเลยแล้วก็วันนี้โฆษณาเยอะมากนะที่ผมนี่มีสัก200-300 คนที่อยากมาสอนให้คนพิการเนี่ยนะครับแต่คุยไปคุยมาพอทำท่าจะเข้ามาสอน ก็จะมีบอกว่าพอเปิดเชลฟ์แล้วขอฝากอะไรของฉันเพิ่มไปด้วยของผมเพิ่มไปด้วยอะไรเราก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวเราคงรวบรวม พวกเราที่ตั้งใจเรียนแล้วก็จะจับมือกับกระทรวงดีที่จะมา ทำหลักสูตรเฉพาะพวกเราเองที่จะทำเรื่องพวกนี้นะครับ คงเป็นอันหนึ่งจุดเริ่มต้นของวันนี้ก็ไม่เต็มจริงๆต้องบอกว่า ถ้าไม่ขี้โกงมันไม่เต็ม50หรอกพอนั่งมองด้วยสายตาก็ไม่เต็มอยู่แล้ว ไม่เต็มห้องอยู่แล้วเนาะก็ฝากพวกเรา นอกจากเรื่องมาอบรมเรียนรู้ด้วยกันแล้วเนี่ยผมมีความแปลกใจว่าเอ๊ะคนพิการกรุงเทพปริมณฑลกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการปทุม หา500 คนไม่ได้ครับ แล้วก็เห็นทำท่าไปประท้วงหวยอย่างนี้ประท้วงหวยชาติไหนไม่ชนะหรอก จริง ให้ใครไปนอนอยู่หน้ากองก็เหอะคนพิการไอ้คนที่เดือดร้อนจริงๆมีน้อยมากลองฝากพวกเราไว้เงี้ยนะครับมาช่วยกันเติมเต็ม แล้วก็ตั้งใจมาทักทายพวกเราเล็กๆแค่นี้แหละแล้วก็มาเล่าว่าโครงการนี้เป็นมาอย่างไงก็จะเป็นความร่วมมือระหว่างกสทช.กับสภาคนพิการทุกประเภทในประเทศไทยแล้วก็เราเป็นคนจัด ถ้าพูดให้เป็นวิชาการหน่อยก็คือ โครงการ ชื่อโครงการมันก็คือ โครงการพัฒนาทักษะสร้างความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ กับการอาชีพสู่สังคมดิจิตอลสำหรับคนพิการนะครับ ก็แบ่งๆกันไปเขาให้มาเบ็ดเสร็จเนี่ยตัวเลขกลมๆก็คือ90 ล้าน กับสภา เราก็จะได้มา 4,500 คนเนาะแล้วก็กรุงเทพและปริมณฑลที่ยังหาได้อยู่อีกเนี่ยก็บอกเราก็เลยกันเพราะว่าโครงการนี้ทำ720 วัน 720 วันของเราเนี่ย86 รุ่น ประมาณ86ไม่86ก็ต้อง87ถ้าเหลือเศษนะ ต้อง87เนาะก็เติมเต็มอย่างนี้นะครับ ก็ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์สำหรับพวกเราแล้วก็ไปต่อยอดเราเนาะแล้วก็คืนนี้ค้างที่นี่คืนมันหลักสูตรมัน12 ชั่วโมงนะครับน้อยมากสำหรับผมนะ ถ้าบอกกันตรงๆก็คือถ้าไม่เกรงใจ คนที่เขาเขียนโครงการ ปัจจุบันท่านเป็นกรรมการกสทช.ไปแล้ว เป็นคนตาบอดรู้พูดอย่างนี้พอรู้เนาะเป็นตัวแทนเข้าไปนั่งในคณะกรรมการกสทช.แล้วก็ไม่กลัวท่านจะเสียหน้านิดหน่อยสำหรับผมนะ ผมไม่รับหรอกเพราะว่าเวลามันกระชั้นมากนะก็ มันน้อยมากเพราะเราต้องไปทำหลักทำโครงการต่อยอดต่อไปอีกนี่ครับแต่ที่เป็น7 วัน stop service แล้ว5 วันแล้วจบเลยเราสามารถขายสินค้าได้แต่ได้เรา คงต้องมาช่วยกันเติมเต็มขอบพระคุณครับทักทายตอนเย็นๆแค่นี้ครับขอบพระคุณครับ